สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมยืนอยู่หน้าตลาดเทศบาลตำบลวานอนอำเภอวานอนนิวาส จังหวัดสกลนครครับ เดี๋ยวจะไปหาของกินไปครับผม ก่อนอื่นก็เข้า เซเว่นครับไปเบิ่งขนมไปฝากน้องที่แอลนะครับ กับพวกช็อกโกแลตนะครับ ได้ ไปฝากน้องที่แอลอยู่โคกหนองนาบ่าวนิพลคำตากล้าครับ เดี๋ยวตอนเช้านี่ว่าสิเข้าโคกหนองนาบ่าวนิพลคำตากล้า ไปกินข้าวเช้านำเพิ่นครับยังบ่เคยไปตอนเช้าจักเทื่อนะครับ เดี๋ยวซื้อขนมไปฝากน้องที่แอลก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็สิเข้าตลาดสดครับไปหาอาหารไปกินเช้านำกันครับ มาเห็นกระเพาะปลาครับ อยู่ภายในตลาด เทศบาลตำบลวานอนนิวาส เดี๋ยวสั่งกระเพาะปลากับต้มเส้นครับ อย่างละ2ถุง นะครับเดี๋ยวไปกินเช้ากัน ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ครับ โอ้ หน้าตาเป็นตากินครับเดือดพันๆเลยต้มเส้น เป็นร้านที่อยู่ในตลาดสดเทศบาลตำบลวานอนครับ สั่งแม่ค้าจักอย่างละ2ถุงต้มเส้น2ถุง กระเพาะปลา2ถุง กระเพาะปลาหน้าตา เป็นตากินครับ มาเบิ่งอีกร้านหนึ่งครับหมูปิ้ง เนื้อหมูปิ้ง ไปฝากน้องที่แอลครับอันนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะเดินทางครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ผมออกจาก อำเภอวานอนนิวาสกำลังมุ่ง หน้าไปทางอำเภอคำตากล้าครับ เพื่อที่ ได้กินข้าวเช้ากับ บ่าวนิพนธ์ น้องปิ่นน้องที่แอลกับบ่าวเอครับ ว่าได้ยินข่าวว่าบ่าวเอสิกลับบ้านมื้อนี้ ก็เลยสิไปส่งบ่าวเอจักหน่อยครับกินข้าวเช้านำกันครับ เดี๋ยวไปพ้อกันครับ ใกล้จะถึงบ้านหนองพอกใหญ่แล้วครับซึ่งเป็นบ้าน ของบ่าวนิพนธ์นะครับ ถึงบ้านหนองพอกใหญ่แล้วครับ นี่คือทาง ไปบ้าน บ่าวนิพนธ์ครับ ตรงไปอีกจักหน่อยก็สิ ฮอดโคกหนองนาครับ บ้านหนองพอกใหญ่ก็เป็น บ้าน ใหญ่พอสมควรครับ ไปอีกจักน้อยนึง ก็สิ ถึงทาง แยกเลี้ยวทางขวาเข้า โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ทางโค้งหลุดโค้งไปนี่ก็สิ ถึงละเลยสะพานข้างหน้านี่ ไปนิดนึงก็จะ เลี้ยวมีทางแยกเลี้ยวเข้าทางขวามือนะครับเลยสะพานไปนิด ถนนเส้นนี้ถ้าตรงไปก็สิไปอำเภอบ้านดุงเลยครับบ้านดุงอุดรธานีนะครับ ถึงแล้วทางเลี้ยวขวาเข้าโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ครับถึงแล้วครับ เลี้ยวครับเลี้ยวเข้าไป บรรยากาศตอนเช้าโอ้ งามครับงาม บ่เคยมาทักเทียตอนเช้า สวยๆครับ บ่าวเอกยังอยู่เตรียมเมื่อหรอบ่บ่าวเอก สวัสดีค่ะมาส่งบ่าวเอ <laughs> คิตตี้ แครอทคิตตี้ อาหาร เช้า กินอยู่โคกหนองนาครับ ไปแครอทคิตตี้ไป แครอทคิตตี้ ไป สวัสดีค่ะ ตื่นหรือยังเนี่ย
ตื่นแล้วค่ะ
มาส่งนะเอสวัสดีครับ สวัสดีครับ อาหารเช้า ลืมหมู่บ้านนี่วันนี้มันค้างอยู่รถอันนี้
ครับ
เนี่ยปลาแดกเนี่ยว่าจะมาฝากน้องปินตัวเดียวครับ หนูมาขนมมาลืมอยู่ในกระเป๋าเหมือนกันของหนู คนบ่มา อย่างเนาะให้น้องเที่ยวบ้านนี้โอ้ ถูกใจบ่เนาะ ถูกใจไหมจะถูกใจไหมนี่ หนูชอบช็อกโกแลตไหมคะ โอ้ถูกใจเลยนี่ ช็อกโกแลต เดาถูกเลยนี่ว่า หนูต้องชอบช็อกโกแลต <laughs> ไปเดี๋ยว คิตตี้ไป คิตตี้แครอท ถือดีๆนะ สวัสดีครับสร้างเพลงโอ้เห็นแต่ในคลิป <laughs> โอ้บ้านสวยจังเลย
เจอแล้ว
ไหนห้องนอนที่แอล ห้องไหนนะ
ตรงนี้ค่ะห้องนอนห้องแม่เอค่ะ
ตรงนี้เหรอ อันนี้ห้องใครห้องนี้ เหรออันนี้ห้องที่แอลอันนี้ห้องอะไรคะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำโอ้ใกล้จะเสร็จแล้ว สวยสวยสวย
เหลือแต่ใส่ปลายหน้าต่าง
ใส่หน้าต่างประตู
นี่ประตูอยู่ทางนี้ค่ะ
ทางออกสวยสวยบ้านสวยจังเลย
นี่คือกดเบรก เบรกของหนูอยู่นี่
เนอะ
ดึงไปแป๊บเดียวไม่คิดสมอง
เขาเรียกอะไรเนี่ยจักรยานหรืออะไรไม่ใช่
สกูตเตอร์
สกูตเตอร์ ขี่ยากไหมสกูตเตอร์
ขี่ไม่ยากค่ะมันคือสระว่ายน้ำหนู
ไหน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  หนูจะโชว์อะไรหนูจะโชว์อะไร
สระว่ายน้
อ๋อมีเป็ดด้วยสระว่ายน้ำน้องทีเอล หนูว่ายหรือยังได้ว่ายหรือยังคะ
ำได้
ว่ายเป็นหรือยังว่ายน้ำ
เป็นแล้วค่ะ
โอ้เก่งไหมดำน้ำเป็นไหมดำน้ำน้ำเข้าปากไหม
เป็นค่ะ ไม่
โอ้เก่งเก่งเก่ง ต้องหลับตาไหม
หลับ
มันจะได้ไม่เข้าตานะต้องหลับตา
ตรงนี้
อ๋อบรรยากาศชมวิวด้วยเหรอมีที่ชมวิวโอ้ สวยงามตัวนี่บรรยากาศชมวิวบ้านน้องทีเอล สวยสวย ได้บ้านสวยสกูตเตอร์ เอา บอกกบน้องเป็นบ่นี่
จ้า
อ๋อ จัดเลย
เลี้ยงกบ กบมันกินกันมันตายแน่ เวละกบ
เลี้ยงกบเลี้ยงหอยเนาะ
เลี้ยงหอย มันกินผักบุ้ง
กบ ตัวใหญ่เหรอตัวเนาะ จักมือนี่น้องปิน อายุจักมือนะ
ยังบ่ฮอดเดือนจ้ะ
ยังหมดเดือน ปล่อยจักตัว เป็นรอยอยู่ฮอดรอยอยู่ปะ
เอามาครึ่งกิโลตอนเป็นลูกฮวกแล้วนะจ๊ะ
เอาอ๋อเขาบ่ได้นับตัวเขาสั่งเป็นน้ำหนักเตะ
แม่นจ้ะ
ว้าตัวใหญ่เหรอตัวนั้นนะว้าตัว
มันยังบ่ออกมา
ยังบ่ฮอดเดือนแมันบ่
จ้ะ
2 อาทิตย์
บ้างสาม
3 อาทิตย์อ๋อ ได้กินย้อนนี้ได้นี่
<laughs>
<laughs> เลี้ยงกบก็ได้
ออกมาแล้ว มันไปอยู่
อาหารอันเป็นอาหารกบหรืออาหารป่าธรรมดา
อาหารกบ
คนละอย่างบ่กับอาหารป่า
แม่น
อ๋อนึกว่าอันเดียวกัน
อาหารปลากับอาหารกบคนละอย่าง
อืม
มันออกมาแล้ว
อืม อืม เลี้ยงซ้ำนี่ก็ได้กินแล้วนี่
อืม เลี้ยงไว้เบิ่ง
<laughs> เลี้ยงแบบบ่กล้ากินบ่เนี่ย
แม่น
<laughs> พอมันใหญ่มากมันก็คือสัตว์เลี้ยงนี่เราสิบ่กล้าฆ่าเลยนี่
เลี้ยงหมูคือกัน
โอ้ เห็นแต่ของบ่าวเอตัวใหญ่ๆนี่ป้าวะ ใหญ่แล้วนี่
มันหากันเลี้ยง
ใหญ่แล้ว ไข่หอยเชอรี่นำ ให้อาหารกบน้องทีเอล
แม่
ฮะ
หอยเชอรี่
เดี๋ยวนะกัดกัน
หอยเชอรี่มันเป็นหยังโอ้มันตายแล้วลูกตายแล้วตอนนั้น
ตายแล้ว
ลงแน่เสือนะ
มันตายแล้ว
หมดกัดมันละ มาหอดโคกหนองนาแล้วครับมากินข้าวเช้ากับบ่าวเอ
มาครับมาโอ้เชิญเด้อครับ
ครับครับ เดี๋ยวสิได้ส่งบ่าวเอกลับบ้านแล้วนี่
วันนี้ ครับ ได้ ท่านผู้กับซื้อก๋วยจั๊บมาฝากเอ้ยกระเพาะปลาตัวนี้
กับพ่อปลากับต้มเส้นกับหมูปิ้งน้องที่แอลครับ
กระเพาะปลา
มาได้ครับพี่น้องครับ
ครับครับเดี๋ยวกินข้าวเช้าน้ำกันครับ
หอมหอมแก้แมงดา เสียเพื่อนนี่
ครับ
โอเค เอา